บ้านเมืองในปัจจุบันหรือในอนาคต ที่จะเป็นไปอย่างไรก็ตาม เราไม่อาจคาดการได้ แต่พระศาสดาให้มาแก้ที่ตัวเอง เหตุในการสมปรารถนา บ้านเมืองจะเศรษฐกิจไม่ดีจะวุ่นวายจะโกลาหล ด้วยเหตุปัจจัยนั้นโน้นนี้ มันก็โดนกันทั่วหน้า ทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศ แต่ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันดี คือมี Sugatavinayo อยู่ในจิตของเรา เรามีเหตุปัจจัยแห่งการสมปรารถนาห้าอย่าง ศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา ศรัทธาใครเรารู้ว่าเราต้องศรัทธาใคร ใครรู้จริงในโลกนี้ เราเชื่อตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะรู้จริงในโลกนี้ ศรัทธาแบบอย่างลงมั่น ตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว จากนั้นคนคนนั้นจะเป็นผู้มีศีล ข้อประพฤติกายวาจา ตามที่ศาสดาบัญญัติ มาตรฐานก็คือพระองค์บอกศีลห้า นะ การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา เมื่อเรามีศีลดีแล้ว เราจะเป็นผู้มีสุตตะ นะ ไม่อยากได้แค่บทเดียวละ อยากได้หลายๆบทหน่อย นะ จะได้เข้าใจได้ง่ายได้แตกฉานขึ้น โยมยิ่งทราบพระสูตรมากความเชื่อมโยงภาพของธรรมะโยมจะเห็นครอบคลุมครอบคลุม และก็เริ่มจะเข้าใจภาพรวมของการประพฤติปฏิบัติทั้งหมด และเราก็จะเดินตามได้อย่างมั่นใจ นั้นการสั่งสมสุตตะจึงเป็นข้อที่สาม ศรัทธา ศีล สุตตะ ต่อมาเป็นจาคะ นะ จาคะการสละ นะการสละการแบ่งปัน การสละ ไม่จำเป็นจะต้องมองแค่ วัตถุข้าวของทรัพย์สินเงินทอง การสละการให้ การให้การไม่พยาบาท การให้อภัยการให้การไม่เบียดเบียน นี่ก็เป็น จาคะเป็นการเสียสละเป็นการให้ นะซึ่งให้ได้ยากด้วย นะ ให้ได้ยาก ลองนึกนึกว่าในชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปี เคยให้อภัยใครบ้าง อืม ดีนึกไม่ออกเหมือนกันนะ อืม เพราะไม่ค่อยให้นะ อืม ต้องนึกได้นะอืม การไม่พยาบาทการไม่เบียดเบียน นะ นี่ก็เป็นจาคะ การเสียสละการแบ่งปัน การให้วาจาไพเราะให้การกระทำที่ดีงาม แก่เขา นะ การเป็นผู้มีความอดกลั้นอดทน ต่อถ้อยคำที่ หยาบคายว่าร้าย กล้าแข็งแสบเผ็ด ทนได้ ต้องทนได้ นะ นักบวชยิ่งต้องทนได้ นะซึ่งพระองค์จะ ยกพระสูตรอุปมา อันเปรียบด้วยเลื่อย นะที่มีมือจับสองข้างแล้วเขาก็เลื่อยอวัยวะเรา ให้ขาดเป็นสองท่อน พระศาสดาก็บอกว่า แม้จะโดนอย่างนี้ก็อย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบ อย่ามีจิตคิดประทุษร้าย นะ ให้มีจิตประกอบด้วยเมตตา มีผู้นั้นเป็นอารมณ์อยู่ ใครไม่ทำตามอย่างนี้ชื่อว่าไม่ใช่สาวกของเรา นะ ทำยากนะเนี่ย แต่ถ้าโยมทำได้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า มีอะไรอีกไหมที่เธอจะทนไม่ได้ นะ ถ้อยคำอัน กล้าแข็งแสบเผ็ดหยาบคายที่ว่าร้ายเราเนี่ย มีไหมที่จะทนไม่ได้เพราะขนาดเขาเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเธอขาดเป็นสองท่อนเธอยังทนได้เลย นะ และถ้าใครทำได้อย่างนี้นิพพานได้เลย นะ